โอ้ยนอนได้เสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนก็บนขึ้นกันไว้งานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคู่เพียงหน้าตาสะพันกันรักพี่ลงเพียงหนึ่งสุขยิ่งมาได้สัมพันธ์ของแก้มในสายนั้นเป็นอยู่สู่เจ้าคนนี้ส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานเขามาในหัวใจคนเอาในตอนเอายังบอกว่าคำก่อนน้องสั่งขอจะพังประมาณว่าทานนางคนนี้แต่ว่าพี่ก็คิดดีตัวในสตรีเป็นเงาสองกันแต่พ้องแต่ไม่เลยไม่มาเหลือใจกบเงินเสียงสื่นจากไอ้ของวันในโซไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางขอไปทางความสุขที่ใช้ลงบานสุขเถิดนวลปรางรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเออนี่เสียงสื่นจากผู้ผิดหวังหาสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำพัน สุดจาบันมาเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนจงสุขแสนทนคืนรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นเป็นคำชโย เสียงเขาโอว่ามาเด้อขวัญเออ
เขาบนแม่ฮันนี่ไว้แต่ว่าเขาเอ่ยชื่อน้องนำนะว่า เออ ให้ขายบ้านได้เด้อก็สิใส่มือให้น้องแหน่จัก4-5,000จังซี่นะ
ครับ สวัสดีครับ FC น้องอิง แล้วก็ FC พลังเงียบนะครับ FC บ้านฮักทุกหลังของน้องอิงนะครับ FC ลิงน้อย ก็นะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะก็มีเรื่องราวอยากจะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ครับน้อง อุ๋งอิ๋งนะก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ FC นะครับแฟนคลับก็มาหาน้องอย่างล้นหลามเหมือนเดิมนะแล้วก็ น้องก็ ให้การต้อนรับนะครับแฟนคลับ FC เหมือนเดิมนะครับ ด้วยเหตุผลนะครับที่น้อง ดังนะครับ ก็ อาจจะมี เป็นข้อๆนะครับที่ผมสรุปมานะครับ ก็อันดับแรกนะครับเป็น ด้วยเรื่องของนะครับ เสียงนะครับน้ำเสียงที่น้อง ร้องออกมานะครับครั้งแรกนะครับที่มาออดิชั่น นะครับที่หลังฮ้านแล้วก็ ขึ้นนะครับ บนเวที น้ำเสียงเธอนะครับเป็นน้ำเสียงที่ มีมนต์สะกดนะครับคนที่มาดูนะครับ อันนี้เป็นอันดับ แรกนะครับเป็นข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของ น้ำเสียงเธอนะครับ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ใครฟังนะครับก็ ต้องเป็น สะกิดใจให้ต้องมนในเสียงเพลงที่เธอร้องนะครับน้ำเสียงที่เธอร่ำร้องออกมาครับ อันนี้เป็นอันดับแรกนะครับ อันดับสอง ก็ ด้วยการที่เธอนะครับเป็นกันเองกับ FC แล้วก็ ไม่ว่าจะขึ้นเวที ครั้งไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ check sound หรือการทำการแสดงนะครับ เธอก็พยายาม take care นะครับ FC ให้ได้ถ่ายรูปทุกๆคนนะครับ จนกว่า FC จะถ่ายรูปหมดนะครับ เธอถึงจะลงเวทีนะครับ นี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นตัวตนของน้องนะครับ แล้วก็ทำให้แฟนคลับ FC รักเธอนะครับ อันนี้เป็นข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับคือ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตัวเลขนะครับที่มาข้องเกี่ยวกับน้องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่มาข้องเกี่ยวนะครับ ไม่ได้เป็นการที่น้องบอกนะครับหวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เป็นตัวเลขนะครับที่เป็นการข้องเกี่ยว หรือเป็นสิ่งที่น้องพูดออกมานะครับ โดยบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ อันนี้นะครับจะทำให้พ่อพ่อแม่ FC นะครับได้โชคได้ลาภจากน้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่แฟนคลับ FC นะครับ ก็เฝ้ารอในตัวเลขนะครับ ก็เป็นความหวังของแฟนคลับ FC นะครับ บางส่วนนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่นะครับสิ่งที่น้องต้องการบอกพ่อแม่ FC หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นตัวเลขที่บางครั้งหลุดออกมาจากปากหรือว่ามีพ่อกรรชัยหรือใครก็แล้วแต่นะไปถามก็เป็นตัวเลขที่แฟนคลับ FC รอคอยนั่นก็คือจะได้โชคได้ลาภจากน้องนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับคือคาถานะครับอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ว่าใครจะใช้คาถานี้นะครับจะทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ใช้คาถานี้ก็จะประสบผลสำเร็จ เห็นได้จากการที่น้องจะได้มาลัยนะครับจากพ่อพ่อแม่ FC นะครับที่ท่องคาถาแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็มาให้มาลัยน้อง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเห็นกันนะครับตลอดตั้งแต่ปีแรกนะครับจนเข้าปีที่2ของน้องนะครับก็ทำให้พ่อแม่ FC นะครับสมหวังไปหลายรายแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่ขอสี่ข้อนี้นะครับ จึงทำให้น้องนะครับมี FC แฟนคลับ รักเธอนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ ซึ่ง หลักนะครับจริงๆแล้วนะคือ การที่ตัวตนของน้องนะครับจากวันแรกจนตอนนี้ น้องไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับน้องรัก FC พ่อแม่ FC ทุกๆคนเท่าๆกันนะครับแล้วก็ไม่เคยลืม สิ่งที่พ่อแม่ FC ทำให้นะครับแม้แต่คนเดียวนี่แหละครับเป็นความ น่ารักและก็เป็นตัวตนของ น้องนะครับ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้ครับจะทำให้น้อง อุ๋งอิ๋งครับดัง แล้วก็ยืนระยะได้ยาวนานนะครับสม กับที่พ่อแม่ FC นะครับ สนับสนุนนะครับเพราะความเป็นตัวตน บุคลิกนะครับ กริยามารยาทนะครับ แล้วก็ การแสดงออกความใสซื่อบริสุทธิ์นะครับทุกๆอย่างนะครับรวมในตัวน้องนะครับซึ่ง พ่อแม่ FC นะครับ ที่เป็นแฟนคลับ ตามหาอยู่นะครับก็ จากเหตุผลเหล่านี้นะครับ สังเกตได้ว่า นักร้องนะครับหรือว่านักดารานักแสดงนะครับจะไม่มีนะครับ เหมือนน้องครับซึ่ง มันเป็น เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดนะที่ ทุกๆอย่างนะครับมารวมตัวอยู่ในน้องอิงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรา ไม่เห็นกันบ่อยนะครับก็สำหรับทีนี้ก็ฝากช่องชินตะวันซาวด์ให้พ่อแม่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเลยนะครับ ถ้ายังไง โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับ